สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม KKND นะคะ ซึ่งภาคนี้เป็นภาคสองนะ หลายๆคนอาจจะเคยเล่นเกมนี้มาแล้วนะคะ ตอนสมัยเด็กๆเนาะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีคนทำ mod ที่มันเป็น mod ที่มันยากขึ้นมานะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ challenge ท้าทายกันไปทีละเผ่าเนาะ โดยคลิปที่เราจะทำเป็นคลิปแรกนี้นะคะ เราจะเริ่มเล่นจาก Survival กันนะ หรือฝั่งสีน้ำเงินนั่นเองเนาะ เป็นผู้รอดชีวิตนะคะ อันนี้จะบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นโหมดยากเนาะ ซึ่งโหมดยากเนี่ยจะต่างจากโหมดปกติยังไง ก็คือเขาจะมีพวกกำลังเสริม มีพวกเงื่อนไขต่างๆ มี quest ต่างๆที่ต้องทำเนาะ เช่น ห้ามยานพาหนะชิ้นนี้ตาย หรือห้ามฐานนั้นแตก หรืออาจจะมีสองเผ่ามาบุกเราเผ่าเดียวอะไรแบบเนี้ยที่มันจะยากขึ้นเนาะ หรือเอ่อกำลังเสริมของศัตรูมีเยอะมากขึ้น มีถี่มากขึ้นอะไรแบบเนี้ยด้วยเนาะ หรือการที่คู่ต่อสู้แข็งแกร่งกว่าเราอะไรเงี้ยถึกกว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อความยากใน mission ต่อไปนี้ด้วยค่ะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะคะ มาเริ่ม
ผมไม่เข้าใจเลยครับผู้การ
อ๋อ ด่านนี้ โอเค มา พร้อมนะทุกคน ขั้นแรกเดี๋ยวขอ เอ่อ ผ่านน้ำมันก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ
Yes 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 Survivor เคลื่อนทัพ Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติกำลังเคลื่อนทัพ
อ๋อเดี๋ยวขอปรับความเร็วนิดนึงนะคะ
ครับผม
โอเค
Yes Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ
ขอทำลายสะพานด้วยนะทุกคน
Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติกำลังเคลื่อนทัพ
เพราะว่า
ครับผมโอเคครับผม Survivor เคลื่อนทัพกำลังปฏิบัติ Yes ครับผม
การทำลายสะพานเนี่ย ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนิดนึงนะคะ
ครับผม
อาคารใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้ว
Survivor เคลื่อนทัพ Yes Yes
อาคารใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้ว
ครับผม Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ
อาคารใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้วกำลังทำการวิจัย
Yes Yes Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ
ขอทำการวิจัยหน่อยนะ
Yes Yes
งานวิจัยสำเร็จแล้ว
โอเค ปึ๊บ เตรียมช่างซ่อมไว้ให้ดี
ครับ Yes กำลังเคลื่อนทัพ
อาคารใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้ว
ครับผมโอเค Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ
กำลังทำการวิจัย
Yes กำลังเคลื่อนทัพ Yes ครับผมครับผม Survivor เคลื่อนทัพ Yes ปฏิบัติ Yes
มา เตรียมคนให้พร้อม เราสู้สองทางก็พอเนาะ ทางนี้ทางนี้นะคะ
งานวิจัยสำเร็จแล้ว
เพราะว่าด้านนี้มันเขาจะเดินมาด้านนี้แล้วมาตีถังน้ำมันเรา เราก็เลยต้องป้องกันตัวเองนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เรารู้สึกว่ามัน
กำลังเสริมพร้อม
ครับผม Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ
ไม่เสียเปรียบเกินไปนะคะ นี่อันนี้ตั้งไว้ตรงนี้เลย เพื่อความแบบ
กำลังเสริม
สบายใจ
Yes Yes
พร้อม
Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ
โอเคนางเสริมมาแล้วเว้ย
ศัตรูมีกำลังเสริม
Yes
ฐานทัพมีปัญหา
ครับผม ครับผม
อาคารใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้ว
Yes
ศัตรูมีกำลังเสริม
โอ้
โอเค Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ Yes
เอาเรื่องอยู่นะ
กำลังทำการวิจัย
Yes Yes Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ
ศัตรูมีกำลังเสริมวิจัยสำเร็จแล้ว
โอเครับทราบครับผม บุก บุก โอเค Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ
ว่ามาครับ
มา
ศัตรูมีกำลังเสริม
โอเค Survivor เคลื่อนทัพกำลังเคลื่อนทัพครับผม โอเค โอเค Yes กำลังเคลื่อนทัพ
ศัตรูมีกำลังเสริม
Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ Yes Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ Yes
อาคารใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ฐานทัพมีปัญหา
ว่ามาครับ เยี่ยม ถึงที่หมายแล้ว Yes กำลังเคลื่อนทัพ
แค่นี้ก็น่าจะ สู้ได้พอสมควร
Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ
กำลังทำการวิจัย
ขอทำการวิจัยหน่อยนะ มาทุกคน เป็นไง เริ่ม flow เริ่ม flow เริ่ม flow รอตรงนี้เสร็จก็น่าจะ flow ได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะมีถังน้ำมันสองถัง
สำเร็จแล้ว
เอาไม่เสร็จวะ
เราถูกโจมตี
ศัตรูมีกำลังเสริม อาคารใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้ว
โหคนเข้ามาตีไอ้นั่นเราแตกหมด
ฐานทัพมีปัญหา
คน
ศัตรูมีกำลังเสริม
Yes
ศัตรูมีกำลังเสริม ศัตรูมีกำลังเสริม
โอเค Yes โอเค ที่หมายแล้ว
ศัตรูมีกำลังเสริม
อ้าวลืม
Yes Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ
ลืมซ่อม
เคลื่อนทัพปฏิบัติหลังเคลื่อนทัพ Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ
ฐานทัพมีปัญหา
โอเค รับผม Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ Yes โอเค รับผม Yes Yes รับทราบครับผม เราบุกโจมตี รับ Survivor ครับ
ฐานทัพมีปัญหา ฐานทัพมีปัญหาทัพมีปัญหา
เฮ้ย
ว่ามาครับถึงที่หมายแล้ว
รับ Survivor เคลื่อนทัพรับปฏิบัติครับผม Yes Yes ครับผม
อืม คิดว่าจะไม่ทัน
Yes เคลื่อนทัพรับครับผมครับผม Yes เราบุกโจมตี
โอ้โห มาว่ะ มันมาว่ะ
ว่ามาครับ ถึงที่หมายแล้ว ว่ามาครับถึงที่หมายแล้ว
Yes โอเค
อาคารถูก
Survivor
โอ้โห
ทำลาย
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู แตกหมด
ที่หมายแล้ว
Yes
โอเค แค่นี้ก็น่าจะ
อาคารใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้ว อาคารใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้ว
ปลอดภัยในระดับหนึ่ง
ฐานทัพมีปัญหา
Yes เคลื่อนทัพครับผม
อาคารใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้ว
โอ้ย โอ้ย แตก แตก
Yes โอเค Yes ครับผม
กำลังทำการวิจัย
Yes Yes ครับผม
งานวิจัยสำเร็จแล้ว กำลังทำการวิจัย
Yes
อาคารใหม่เสร็จสมบูรณ์แล้วสำเร็จแล้ว
ครับผม Survivor เคลื่อนทัพ Yes ปฏิบัติ Yes ครับผม Yes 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 Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติเคลื่อนทัพครับผม
กำลังทำการวิจัย
โอเค Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ
ว่ามาครับ
งานวิจัยสำเร็จแล้ว
โอเค Survivor เคลื่อนทัพ Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติกำลังเคลื่อนทัพครับผม โอเค Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ
กำลังทำการวิจัย
Yes โอเค Yes
งานวิจัยสำเร็จแล้ว
Yes โอเคครับผม Yes
ทำยังไงให้มันไม่รวมกันวะจริงๆ
ผม
มันมีวิธีการตั้งนี่เนาะ ให้แบบว่า Smart Select นี่หรือเปล่า
Yes
อ่า จริงด้วย
Survivor เคลื่อนทัพเคลื่อนทัพปฏิบัติครับผม
เยี่ยม
Yes
โอเค
Yes โอเค Survivor เคลื่อนทัพโอเคครับผม Yes
ว่ามาครับถึงที่หมายแล้วที่หมายแล้ว
Yes Yes โอเค Survivor เคลื่อนทัพ Yes Yes โอเค Survivor เคลื่อนทัพ Yes ปฏิบัติเคลื่อนทัพโอเค Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติผม ครับผม Yes โอเคครับผม Survivor เคลื่อนทัพ Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ Yes Yes
โอเค การคุ้มกันแน่นหนาทุกคน
ครับผม Yes Yes โอเค
เรียบร้อย
ครับผม Yes
ว่ามาครับถึงที่หมายแล้ว ถึงที่หมายแล้ว
Yes.
ถึงที่หมายแล้ว ถึงที่หมายแล้วที่หมายแล้วถึงที่หมายแล้ว
Yes.
ถึงที่หมายแล้ว ถึงที่หมายแล้ว
Yes
ถึงที่หมายแล้ว
ครับผม
ถึงที่หมายแล้ว ถึงที่หมายแล้ว
เราถูกโจมตีโอเค Yes
บุก
Yes ครับผม ครับผม ครับผม
บุก
ครับผม Yes ถูกโจมตี
ถึงที่หมายแล้วที่หมายแล้ว
Yes Yes
ถึงที่หมายแล้ว ถึงที่หมายแล้วบุก
ครับผม Yes
บุก
ครับผม Yes ครับผม
ถึงที่หมายแล้ว บุก
โอเค ครับผม
นี่
ถึงที่หมายแล้ว โอเค
โอเค ครับผม เราถูกโจมตี
โอเค
ครับผม Yes
โอเค
ครับผม
ที่หมายแล้ว
โอเค
ถึงที่หมายแล้ว โอเค
Yes Yes
บุก
เราถูกโจมตีครับผม
ถึงที่หมายแล้วที่หมายแล้ว โอเค
Yes โอเค ครับผม Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติผม
ถึงที่หมายแล้ว
ครับผม ครับผมโจมตีโอเค
ถึงที่หมายแล้วที่หมายแล้ว
โอเคครับผม Survivor เคลื่อนทัพรับทราบครับผม ครับผม Yes Yes รับทราบครับผม Yes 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 Survivor เคลื่อนทัพปฏิบัติ Yes รับทราบครับผม Yes Yes Survivor กำลังเคลื่อนทัพ
ลืมตั้งค่าหมอกฮะ
เคลื่อนทัพปฏิบัติ
ว่ามาถึงที่หมายแล้วถึงที่หมายแล้ว ถึงที่หมายแล้วถึงที่หมาย
แสดงว่ามันมีคนที่ยังไม่ตาย
ถึงที่หมายแล้ว ถึงที่
เดี๋ยวก็ไปตั้งข้างนอกก็ได้ คิดว่ามันน่าจะตั้งจากข้างนอกนะทุกคน
แล้วถึงที่หมายแล้วบุก
เราถูกโจมตีโอเคครับผม
ถึงที่หมายแล้ว ถึงที่หมายแล้ว ถึงที่หมายแล้ว
โอเค
ถึงที่หมายแล้วบุก
โอเคครับผม
ที่หมายแล้ว
อ่าโอเค จบไปแล้วนะคะกับคลิปแรกเนาะเออก็ประมาณ สิบสอง นาที สิบสาม นาทีพอดี โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ Thank you. um please click the like button, subscribe my stream. Thank you. เจอกัน episode หน้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะเล่นด่านต่อไปเลยเนาะ